หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ ท่านเคยเทศสอนว่า เราเกิดมาเป็นมนุษย์นี้ ถือว่า เป็นผู้มีชาติสูงสุดมากกว่าสัตว์เดรัจฉาน สัตว์เดรัจฉานเขามีกายเนื้อเหมือนอย่างเราก็จริง แต่เขาบำเพ็ญบารมีได้ไม่มากเหมือนกับมนุษย์ เพราะว่าพวกเขาไม่มีปัญญามากพอ แต่มนุษย์เราทำได้หมดทุกอย่าง จะเป็นวิริยะบารมี จะเป็นทานบารมี ปัญญาบารมี ทำได้หมดในชาติมนุษย์นี้แหละ เป็นที่ตั้งแห่งการบำเพ็ญ อันเป็นไปเพื่อบุญกุศล ตั้งแต่เบื้องต่ำ ตลอดจนไปถึงพระนิพพานได้เลยทีเดียว